แม้กฎหมายจะเย็นชา แต่หัวใจของผู้พิพากษาไม่ใช่หิน บันทึกเงียบๆของข้าพเจ้า ผู้พิพากษาคดีฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัยหกขวบ ข้าพเจ้าไม่เคยลืมภาพนั้น เด็กหญิงตัวเล็กเล็ก ใส่เสื้อกันหนาวสีชมพู นอนอยู่ในพงหญ้าใกล้รางรถไฟดวงตา เธอลืมค้าง ใบหน้าติดดินมือจิก ผืนหญ้าแน่น ราวกับเธอกำลังร้องหาความช่วยเหลือครั้งสุดท้าย แต่ไม่มีใครมา ข้าพเจ้าเป็นผู้พิพากษามาเกือบ สามสิบ ปี ผ่านคดีฆาตกรรม ทุจริตความรุนแรงทุกรูปแบบ แต่ไม่เคยมีคดีไหน หลอกหลอนใจข้าพเจ้าได้เท่านี้ จำเลยชื่อมนตรี หรือที่คนเรียกว่า พี่เป๋อ ชายวัย สามสิบหก ปี ไม่มีบ้าน ไม่มีงาน ไม่มีความละอาย เมื่อจำเลยเดินเข้าสู่ห้องพิจารณา ข้าพเจ้าจ้องมองเขาเพียงชั่วครู่ เขาไม่สบตาใคร ไม่แสดงความสำนึก ไม่มีอาการหวั่นกลัวแม้แต่น้อย ผมทำเองครับ ผมเป็นคนพาเด็กไปผมบีบคอเธอเองแล้วก็ทำต่อหลังจากเธอตาย เขาพูดเสียงเรียบเย็นเยือก ราวกับอ่านฉลากสินค้า พ่อกับแม่ของเด็กหญิงนั่งอยู่หน้าบัลลังก์ แม่ร้องไห้ จนไม่มีเสียงออกมา ดวงตาแดง ช้ำมือกำภาพถ่ายของลูกแน่น พ่อไม่พูดอะไรเลย สักคำแต่ข้าพเจ้าเห็นได้ชัด เขา เกลียด จนมือสั่น พยานหลักฐานชัดเจน ดี เอ็น เอ ตรงกัน พยานเห็นจำเลยพาเด็กออกจากงาน ภาพจากกล้องวงจรปิดจับชัดเจน คำรับสารภาพครบถ้วนคดีนี้ ไม่มีข้อสงสัย ไม่มีเงื่อนไขให้คลุมเครือข้าพเจ้า กลับมานั่งร่างคำพิพากษาในคืนนั้น ในห้องทำงานเงียบๆ เมื่อถึงย่อหน้าที่เขียนว่า พิจารณาโทษ ข้าพเจ้าหยุด หยุดเพื่อฟังหัวใจของตัวเอง ไม่ใช่ เพราะจะตัดสินตามอารมณ์ แต่เพราะนี่ไม่ใช่แค่คดีในเอกสาร มันคือความตายของเด็กคนหนึ่ง ที่นอนจิกหญ้าด้วยมือเล็กๆ จนวินาทีสุดท้ายวันอ่านคำพิพากษา ข้าพเจ้ากล่าวต่อหน้าจำเลย ศาลเห็นว่า จำเลยกระทำการอย่างโหดร้ายทารุณ เป็นการกระทำที่สะเทือนขวัญที่สุด เหยื่อเป็นเด็กเล็ก ไร้ทางสู้จำเลยกระทำ โดยเจตนาปราศจากความเมตตา พฤติกรรมไม่ใช่เพียงอาชญากรรม แต่เป็นการทำลายหลักมนุษยธรรมโดยสิ้นเชิง พิพากษาให้ลงโทษประหารชีวิต แม่ของเด็กสะอื้นทันที เสียงสะอื้นของคนที่เสียลูก ไม่เหมือนเสียงร้องไห้ทั่วไป มันเหมือนหัวใจของแม่กำลังแหลกละเอียดต่อหน้าคำพิพากษา แต่กฎหมายคือกฎหมายจำเลยรับสารภาพ และตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา เจ็ดสิบแปด ระบุว่า หากจำเลยรับสารภาพศาลสามารถลดโทษลงได้กึ่งหนึ่ง แม้ใจข้าพเจ้าจะปวดร้าว แม้จะอยากให้ความยุติธรรมมาพร้อมเสียงตะโกนของประชาชน แต่ข้าพเจ้าต้องตัดสินตามบทบัญญัติ ศาลจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต หลังจากวันนั้นหลายคนอาจคิดว่าหน้าที่ข้าพเจ้าจบลงแล้ว แต่เปล่าเลย คำพิพากษานั้นไม่ได้หลุดจากใจข้าพเจ้าเลยแม้สักวันเดียว ทุกครั้งที่เห็นเด็กหญิงเดินจับมือพ่อแม่ข้าพเจ้า จะนึกถึงเธอ เด็กหญิงที่ชื่อ น้องแก้ม ที่ไม่ได้โตขึ้นไม่ได้มีวันเปิดเทอมไม่ได้ มีวันแต่งงาน ข้าพเจ้า ไม่ใช่พระเจ้าข้าพเจ้า ไม่มีสิทธิ์ ตัดสินความเจ็บปวดของพ่อแม่ข้าพเจ้า ทำได้เพียง ใช้กฎหมาย เท่าที่มันเขียนไว้ และหวังว่าความเย็นชาของมัน จะไม่ทำให้เราลืมความเป็นมนุษย์ แม้โทษจะไม่เท่าความตายของเด็ก แต่ความเจ็บปวดของเธอจะยังคงอยู่ในทุกคำพิพากษาที่ข้าพเจ้าเขียน ตลอดชีวิต